เคยสังเกตกันไหมครับว่าประโยคธรรมดาธรรมดาที่เราได้ยินกันทั่วๆไปทุกวันเนี่ย บางทีมันอาจจะซ่อนอะไรที่ซับซ้อนกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยนะครับ วันนี้เราจะมาลองทำอะไรสนุกๆกัน เราจะมาผ่าตัดประโยคสั้นๆ ประโยคนึง เพื่อส่องดูโครงสร้างข้างในกันครับว่าภายใต้ความเรียบง่ายเนี่ย มันมีกลไกอะไรทำงานอยู่บ้าง และนี่แหละครับเคสตัวอย่างของเราในวันนี้ ผลหวยฮานอยวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฟังดูเผินๆก็เหมือนประโยคประกาศผลหวยทั่วไปใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย แต่เชื่อเถอะครับว่าแค่ประโยคสั้นๆ แค่นี้แหละ มีอะไรให้เราได้เรียนรู้เยอะกว่าที่คิดมากเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่า มาดูกันที่แก่นกลางของมันก่อนเลยว่า หน้าที่หลักจริง ๆ ของประโยคนี้เนี่ย คือการให้ข้อมูลอะไรกันแน่ แล้วทำไมเรื่องของเวลาถึงเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก แน่นอนครับว่าหัวใจของข้อความทั้งหมด มันก็คือคำว่าผลหวยฮานอย นี่คือสิ่งที่คนฟังรอคอยอยู่ เป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำให้พวกเขากดเข้ามาดูตั้งแต่แรก มันคือแก่นของข้อมูลทั้งหมดเลยล่ะครับ แต่ถ้าบอกแค่ผลหวยฮานอยลอยๆ มันก็ยังกว้างไปหน่อยใช่ไหมครับ สิ่งที่ทำให้ข้อมูลชิ้นนี้มันมีค่า แล้วก็มีความหมายขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย ก็คือการระบุวันที่อย่างชัดเจนลงไปนี่แหละครับ มันทำให้ข้อมูลนี้มันเฉพาะเจาะจง แล้วก็ตอบโจทย์คนที่กำลังรอฟังผลของวันนั้นๆ ได้ทันทีเลย เอาละเรารู้แล้วว่ามันคือเรื่องอะไร แล้วก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ข้อความนี้มันฉลาดกว่านั้นครับ มันยังระบุได้ว่ากำลังพูดอยู่กับใคร เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เขาจำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงได้ยังไง ลองดูสิครับ มีการระบุประเภทของหวยไว้ครบเลย ทั้งกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ แล้วก็ VIP คือนี่มันไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลเฉยๆนะครับ แต่มันเหมือนกับการส่งสัญญาณโดยตรงเลย ไปยังกลุ่มคนที่ตามหวยแต่ละประเภทอยู่แล้ว เหมือนกับว่าผู้ประกาศรู้เลยว่ามีคนกลุ่มไหนกำลังรอฟังอยู่ แล้วก็บอกว่า เฮ้ ข้อมูลของคุณมาแล้วนะ เป็นการสร้างความรู้สึกว่านี่คือข้อมูลสำหรับกลุ่มคนฟังโดยเฉพาะเลย โอเค part แรกเรื่องของการให้ข้อมูลจบไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูอีกครึ่งหนึ่งดีกว่า อีกหน้าที่หนึ่งที่ซ่อนอยู่ในประโยคเดียวกันเป๊ะๆเลย ซึ่งต้องบอกว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือ การสร้างการมีส่วนร่วมครับ ส่วนนี้แหละครับคือไฮไลท์เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฟังดูเหมือนเป็นคำขอร้องที่สุภาพมากๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือคำสั่งการเชิงกลยุทธ์ที่ถูกออกแบบมาอย่างดีเลยแหละครับ ถ้าให้สรุปง่ายๆนะครับ มันคือกระบวนการ 3 ขั้นตอน ที่จะเปลี่ยนคนดูที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของช่อง เริ่มจากกดไลค์เพื่อแสดงความชอบ บอกให้รู้ว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะ ต่อด้วยกดแชร์ เพื่อบอกต่อและช่วยขยายฐานผู้ชมออกไป และสเต็ปสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ กดติดตามเพื่อที่เราจะได้เจอกันอีกในครั้งต่อๆไป โอ้โห เป็นกลยุทธ์การเติบโตที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆเลยครับ ถึงตอนนี้เราก็ได้แยกชิ้นส่วนของประโยคนี้ออกมาดูทีละชิ้นกันแล้วนะครับ ทีนี้เราลองเอามันกลับมาประกอบร่างกันเหมือนเดิม แล้วมาดูกันครับว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันทำงานประสานกันยังไง แล้วสรุปว่าตกลงแล้วประโยคสั้นๆ ประโยคนี้เนี่ยมันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ครับ คำถามนี้น่าคิดนะครับ เพราะมันคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้เลย จะเห็นเลยครับว่าประโยคนี้มันทำงาน 2 อย่างไปพร้อม ๆ กันอย่างน่าทึ่งเลย ส่วนแรกคือการให้ข้อมูล ซึ่งก็คือการตอบสนองความต้องการของผู้ชมที่อยู่ตรงหน้า แต่ในขณะเดียวกันเลย ส่วนที่ 2 ก็กำลังสร้างการเติบโต ด้วยการเชื้อเชิญให้คนมาเป็นผู้ชมในอนาคต นี่แหละครับคือข้อสรุปที่สำคัญที่สุดเลย ประโยคสั้นๆ ประโยคเดียวนี้ คือตัวอย่างของข้อความขนาดจิ๋วที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อทำสองภารกิจให้สำเร็จในลมหายใจเดียวเลยครับ คือการให้คุณค่ากับผู้ชมปัจจุบัน และในขณะเดียวกันก็สร้างฐานสำหรับผู้ชมในอนาคตไปด้วย และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่นๆนะครับว่าในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตกันเนี่ย มันมีข้อความที่เรามองว่ามันดูธรรมดาธรรมดาเรียบง่ายแบบนี้อีกมากแค่ไหน ที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะกำลังทำหน้าที่หลายอย่างซ้อนกันอยู่ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ครับ